สมาธิเกิด ปัญญาในความรอบรู้อะไรต่างๆเกี่ยวกับชีวิต รู้วิธีที่จะดำเนินชีวิตให้ไปสู่จุดหมายปลายทางก็ง่าย จะสร้างปัญญาบารมีเนี่ยเข้าใจชีวิต ทุกด้าน ก็เข้าใจได้ง่าย เพราะว่ามันมีเชื้อจากการประพฤติพรหมจรรย์ บำเพ็ญเนกขัมมะมาแล้ว สมาธิมันเกิด พอสมาธิเกิดปัญญาก็ตามมา เข้าใจชีวิตทุกด้านเลย ไม่ใช่ด้านใดด้านหนึ่ง เหมือนมองมุมใดมุมหนึ่ง หรือมองต่างมุม ถ้ามัวแต่มองมุมมันก็ไม่เห็นทุกด้าน มันเห็นแค่มุม แต่ถ้ามองตรงกลางมันเห็นรอบด้าน รอบด้านทีเดียว สามร้อยหกสิบองศาทุกด้าน ซึ่งสรุปแล้วก็มีอยู่สองด้าน คือด้านดีด้านชั่ว ด้านถูกด้านผิด ด้านประโยชน์ ด้านอันไหนไม่เป็นประโยชน์ ด้านคุณ ด้านโทษ ด้านบุญ ด้านบาป ด้านมืด ด้านสว่าง ได้ทุกด้านครบหมดเลย คนเราลองรู้แค่สองด้านนี้ก็ครบทุกด้านนั่นแหละ พอรู้แล้วก็ เลือกที่จะปฏิบัติ ในสิ่งที่ดีงาม นะวิริยะบารมีขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขาบารมีนี่ ก็บำเพ็ญได้ ง่ายตามลำดับ แต่ไม่ใช่ชาติเดียว